ครับกลับมาพบกับคุณติอีกแล้วนะครับในคอร์สเรียนนะม.3 พื้นฐานนะครับคณิตศาสตร์นะครับก็เรามาต่อกันเรื่อง ฟังก์ชันกำลังสองนะครับหรือพาราโบลานั่นเองนะมาทุกคนเตรียมตัวเยี่ยมมากครับนะเดี๋ยวดูนะมีมิกครับมีมิกครับแล้วเคลูกครับ
4ac ลบ b กำลังสองส่วน ca ครับ
4AC ลบ b กำลังสองลูกครับนะทุกคนจำนะส่วนด้วย CA นะครับส่วนที่ไปที่มาก็สอนไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้ค่าสูงสุดต่ำสุดคือค่า K ครับครูถามต่อนะครับ น้องมิกครับกราฟนี้คว่ำหรือหงายครับ
หายครับ
ทำไมรู้ว่าหงายครับน้องครับ
A เป็นบวกครับ
ถูกต้องครับสังเกตต่อครับ มิกครับอันที่3มีอะไรไม่มีอะไรลักษณะกราฟหน้าตาจะประมาณไหนมิกเริ่มรู้แล้ว มิกอธิบายให้ฟังหน่อย
อืม มัน มี h เพิ่มขึ้นมาแต่ k มันหายไปครับ
K มันหายไปแสดงว่า K หาย K เดิมคือค่าอะไรค่า
เป็นศูนย์
สูงสุดต่ำสุดแสดงว่าไม่มีก็คืออะไร K มีค่าเท่ากับ
ศูนย์
0ครับคำว่า K 0คืออะไร มันจะลอยเกิน0ได้ไหม ไม่ได้หรือมันจะต่ำกว่า0ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ตรงกลางมันจะ balance ตรงกลางพอดีไหม
พอดี
ไม่แล้ว
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
มันจะเริ่มเอียงไปซ้ายหรือเอียงไป
หัว
ขวาแล้วนั่นจะเอียงซ้ายเอียงขวาเพราะมันมี h h เป็นตัวบอกทำไมลูก ซ้ายขวา ถามว่าง่ายกว่านี้มีไหมง่ายกว่านี้ของพาราโบลาก็ไม่รู้จะยังไงแล้วคือถือว่าอธิบายในรูปแบบที่ฟังง่ายสุดแล้ว นะครับน่าจะง่ายสุดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากเพราะเรามาสุดท้ายกันวันนี้สมการนี้คืออะไรวะ y เท่ากับนะ y เท่ากับ x กำลังสองครับ x กำลังสองแล้วกันเนาะแล้วก็บวก 5x ครับบวก 5x ครับ นะครับแล้วก็บวกด้วย6ด้วยนะครับบวกด้วย6ด้วยนะครับหน้าตาประมาณนี้นี่เห็นไหม หน้าตาประมาณนี้เมื่อกี้ ข้าวต้นบอกว่าจุดตัดแกน y ตรงไหนลูกที่ข้าวต้นบอก
06ครับ
ดูครับจุดตัดแกน y 06 ทุกคนเคลียร์นะครับจุดนี้เส้นนี้เห็นไหมเห็นเส้นแกนกลางไหมลูกแกน y เห็นทุกคนนะนี่คือจุดตัดแกน y ครับต่อไปเมื่อกี้น้าบอกว่าตัดแกน x ที่ไหนลูก
-30กับ-20ค่ะ
ไปดูต่อครับ-30 -20ครับเห็นไหมลูกครับ-2 -3เห็นไหมครับจุดตัดแกน x นะครับเมื่อกี้ใครตอบค่าสูงสุดต่ำสุดวะค่า k ใครตอบ มิกตอบค่าต่ำสุดใช่ไหมต่ำสุดที่เลขอะไรลูก
-0.25ครับ
-0.25 สังเกตครับนี่เห็นไหมตรงนี้สเกลนี้นะเห็นไหม1นี่นะนี่ครูให้ดูตรงแกนศูนย์นะเห็นไหมนั่นคือ-1เห็นไหมตรงที่สเกลไล่มาอีกครูขยายให้ดูอีกที เห็นไหมตรงนี้ให้ขยายดู ตรงเนี้ยเส้นเนี้ยเห็นไหมมันโค้งครึ่งหนึ่งระหว่าง 0.5 ซึ่งครึ่งหนึ่งระหว่าง0กับ 0.5 มันคือ 0.25 ถูกนะ เห็นไหมคุณคำนวณถูกหมดทุกคนนะ ซึ่งจุดเนี้ยถูกหมดถามเมื่อกี้ฉัดบอกว่าจุดแกนสมมาตรคืออะไร
-2.5
นี่ครับแกนสมมาตรลบ 2.5 ตรงกลางเป๊ะเลย คนถูกหมดนะแล้วไนท์ก็ถูกนะเพราะไนท์บอกจุดวกกลับก็คือเอาคำตอบของฉัตรกับคำตอบของมิกมา mix รวมกันก็เป็นคำตอบเนี่ยคือพาราโบลาที่คุณครูต้องการให้เธอเข้าใจ